บอกวันที่ยี่สิบเก้า
ที่ยี่สิบ ครับ สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบนะคะยี่สิบกันยาสองห้าหกแปดนะคะ
ครับผม
ก็แม่ครูก็หลังหวยออกก็มีผู้ได้ผู้ผู้บ่ได้นะคะแต่แม่ครูก็บ่ได้คือกัน
ครับผม
แต่ว่าเฮ็ดเลขคำนวณเบิ่งนะคะให้เป็นแนวทางก็มีมีสี่มีเก้าเนาะของแม่ครูเนาะมีสี่มีเก้าก็พากันไปซื้อซะสี่เก้าก็ซื้อว่าของเสี่ยจวนมามาหยังก่อของเสี่ยจวนมาเก้ากับมาเจ็ด
ครับผม มา มา มาเก็ตครับ
เออแม่ครูก็ดึงใส่เก้าเจ็ด <laughs> เก้าเจ็ดเก้าสี่นะคะก็
ปู่กับ ปู่ก็พยายามบอกลูกบอกหลานให้สี่มา สี่มา สี่มาดาม <laughs>
เบอร์สี่มาดามบ่ให้เขียนภาษาไทยให้เขียนเลขสี่ไว้หน้าเห็นว่ามันออกสี่หกเนาะหกสี่หก
เออ ครับ ครับ อืม
บัดนี้ให้รถพ่อเขียดบักแอไปไปเติมก่อนสี่สิบบาท
ครับ <chuckles>
ค่ารถพ่อพ่อใหญ่เขียดบักแอหกสี่ศูนย์อยู่ท้ายน่ะ
ครับผม
นี่ล่ะก็คือแล้วก็รถจิ้มก็มีสี่หก
ครับ
อันนี้แม่ครูว่าถือว่าดวงนะคะอันเลขแปดห้าแม่ครูก็ได้ยินค่ะแปดแปดห้าแม่ครูก็บ่เอาก็คือบ่มักหั้นนะคือคือเราบ่มักเราก็เลยบ่เอาจั่งซี้น่ะมันมันก็อยู่กับดวงกับศีลชะตาวาสนาของเราเนาะค่ะปู่ก็รอปู่ก็บอกว่าอั่นให้ฟังเป็นปัญหาเอาคันเอาเป็นตัวมันก็ยากอยู่ปู่ว่าช่วงนี้ปู่ปู่เข้าพรรษาจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยให้แนวทางเราบ่ได้เต็มที่ค่ะก็รอเนาะค่ะรอวันที่สิบหกพู้นแหล้วค่ะแต่ว่าผู้ใดบ่รอได้ก็ต้องรอเนาะค่ะเพราะว่ามัน
แม่นครับ
ค่ะ
บาดเจ็บมาหลายทุกคนค่ะแม่ครูให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะสู้ต่อสำหรับมื้อวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะยี่สิบเก้ากันยาเร็วๆเนี่ยก็สิจัดงานบวงสรวงบวงสรวงให้ปู่
ยี่สิบเก้าที่สิฮอดนี้เนาะครับ
ค่ะแม่นบวงสรวงบวงสรวงเราก็สิได้เฮ็ดบายศรีเทพบายศรีพรหมนั่นล่ะบายศรีหลักบายศรีต่อคือปู่เพิ่นว่าเนาะก็เฮ็ดบวงสรวงแต่เก่าเรามีแต่รำถวายจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะ
รำถวายเราบ่ได้ตั้งเครื่องบวงสรวงบัดนี้ก็สิเฮ็ดบวงสรวงให้ปู่ลองเบิ่งเพื่อว่า เอฟ ซี สายบุญเพิ่นก็สิมีโชคมีลาภนำ
ครับ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำก็คันผู้ใดมีโอกาสอยากมามื้อนั้นก็ได้เนาะค่ะส่ำว่ามาไหว้ไหว้ปู่ไหว้อ่อยอครูก็ว่าได้นะคะวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้เด้อค่ะ
ครับผม ครับ
ยี่สิบเก้าเร็วๆนี้แล้วก็วันที่สามสิบก็จั่งสิไปรำถวายวัดป่าบ้านมืดคือเก่าค่ะสำหรับคุณเอมมี่เพิ่นก็ว่าประสานมาทางอั่นนาคน้อยนะคะมีไข่
ครับผม
สิมีไข่มีมีน้ำมันพืชเนาะค่ะแกล้มค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็สิแกล้มปลาร้าไปนำค่ะก็ห่าลางเที่ยเบิ่งสถานการณ์วันที่ยี่สิบเก้าห่าลางเที่ยแม่ครูมีงบแม่ครูก็สินิมนต์พระนั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
เนาะนิมนต์พระที่ที่เพิ่นบวชใหม่เพิ่นสิสึกเพิ่นสิสึกก่อนแหม
อ๋อ
ค่ะ
สิออกพรรษาก่อนน่ะค่ะ
ครับ
ก็สิมีเพิ่นมนต์เพิ่นมาฉันข้าวยามมื้อเช้าเนาะค่ะ
ครับ
ฉันข้าวพอเป็นพิธีรีตองแล้วก็เราก็รำบวงสรวงเนาะค่ะเอากลองยาวพร้อม
ครับ
มีกลองยาวพร้อมเด้อค่ะเด้อ
วันวันที่ ยี่สิบเก้า ต่างหาก วันที่ เก้า ต่างหากเด้อครับเด้อ
ค่ะวันที่เก้าธันวาต่างหากอันนี้วันที่เก้าธันวาคืองานไหว้ครูอันนี้คือบวงสรวงซื่อๆบวงสรวงสิมีผลหมากรากไม้แล้วก็มีมีบายศรีเนาะค่ะมีบายศรีพวงมาหลอกมาลัยนี่ล่ะน้ำเจ็ดสีพวกนั้นล่ะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเตรียมบวงสรวงแล้วเดี๋ยวเพิ่นจัดให้ค่ะผู้ใดอยากมาร่วมนำก็ได้หรือว่า
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
ไผมีบักพร้าวมีผลไม้อยากมาร่วมก็ได้จั่งซี้นะคะเป็นพวงมาลัยค่ะสิถวายพวงมาลัยก็ได้เพราะว่าบายศรีเทิงบายศรีก็ว่าสิทีมงานเราสิเฮ็ดเอาซื้อใบตองเอาจั่งซี้นะซื้อเครื่องอุปกรณ์เอาเฮ็ดให้มันถูกมันต้องค่ะนี่ล่ะห่าลางเทื่อเราก็สิ่งที่มอง
อืม <clears throat>
สิ่งที่มองบ่เห็นเนาะปู่เพิ่นก็ชี้แนะให้หั้นนะให้เฮ็ดเปิดได้จั่งซี้คือเสริมบารมีนำแหน่จั่งซี้พากันมีแต่รำถวายแต่ว่าบ่ตั้งเครื่องบวงสรวงจั่งซี้นะ
ค่ะแม่ครู
ครับผม
แม่ครูก็เลยบอกบุญเนาะค่ะบอกมาว่าห่าลางเทื่อผู้ใดสิอยากมาร่วมนำก็ได้จั่งซี้นะมารำถวาย
ครับ มารำถวายปู่
นำกันค่ะมันมีกลองยาวพร้อมจั่งซี้นะ
คือว่าบวงสรวงเปิดโชคก็ว่าได้
เออบวงสรวงเปิดโชคหั้นล่ะ
ครับผม <clears throat>
ค่ะอยากมารำถวายอยากมารำให้ว่าอยากมารำเป็นเป็นเป็นท่ารำเจ้าของก็ได้จั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะได้คือกันถือว่าบวงสรวงให้ปู่เราก็เปิดเคียงเปิดหยังเอาก็ได้อั่นซุมเพลงซุมบ่บ่แม่นสำหรับกลองยาวเนาะ
ครับผม
ซุมกลองยาวก็มีกลองยาวก็สิมีนางรำไทเรานั่นล่ะ
ครับ
ค่ะก็คือเฮ็ดเอาให้เป็นสิริมงคลว่าทั่วไปยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบเพราะว่าสิออกพรรษาแล้วเดะเดือนนี้มีสามสิบมื้อแล้วค่ะปู่ปู่เลาบอกแม่ครูก็งึดคือกันเดะให้บวงสรวงวันที่ยี่สิบเก้าเด้อว่าซั้นเพิ่นเลยพากันถามวันที่ยี่สิบเก้ามันตรงวันใดน้อล่ะปู่ตรงมื้อขึ้น
ค่ะ
อื
ตรงวันจันทร์เลาว่าจั่งซี้ล่ะบัดนี้แม่ครูก็บ่ได้เบิ่งปฏิทินเบิ่งหยังพอดีนาคน้อยเพิ่นเลยแล่นลงไปเบิ่งวันจันทร์อีหลี
ม โอ้ ครับ โอ้ วันที่ ยี่สิบเก้า นี่ก็สิมีมนต์มมนต์พระคุณเจ้ามา
เออว่าเป็นวันจันทร์ ว่าว่าจั่งซั้นล่ะ
อืมฉันข้าวอยู่หอพร้อม <clears throat>
ค่ะก็ เอ่อก็ทุกคนก็เว้าก็เว้าก็บ่พร้อมเนาะ
ครับผม
บ่พร้อมทีมงานเราก็มันก็ผู้ใดก็อยากมาทีมงานก็อยากมาหลายผู้หลายคนแต่ว่ามันขาดปัจจัย
อืม ครับ
นะคะปัจจุปัจจัยนี่ล่ะเทิงสิได้ใส่ซองให้พระแล้วก็เครื่องบวงสรวงอิหยังนี่ล่ะหลายสิ่งหลายอย่างเราอธิษฐานเอาผู้ใดเคยอธิษฐานได้ก็อธิษฐานลองเบิ่งนะคะอธิษฐานว่าเออสิได้ร่วมงานอยากร่วมงานนำแม่ครูอยากเฮ็ดบุญนำ
ครับ
อยาก อยากห้อยอยากแขวนไปนำจั่งซี้ คือ คือจะเป็นเครื่องบวงสรวงก็ได้ หรือจะเป็นอิหยังก็ได้จั่งซี้นะ
แม่น <clears throat> ครับ <clears throat>
ค่ะ แล้ววันที่ยี่สิบเก้า แล้ววันที่สามสิบ วันที่สามสิบก็รำถวายอยู่วัดป่าบ้านมืดคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
รำถวาย หลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูเฮ็ดเนาะค่ะ บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดเดะ บ่แม่นว่าหยุด หยุด เพราะว่าเราก็ได้ทำบุญไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่ามหาเจดีย์แม่ครูก็สร้างไปเรื่อยเรื่อย เดี๋ยวนี้ช่างเสยก็ใส่ประตูแล้วนะคะใส่ประตูข้างบนแล้ว
ครับ
เพิ่นกำลังเก็บลายลงมา มันก็หลายเติบเนาะ
อืม
สั่วสิแล้ว แล้วก็สิมาเทพื้น เทพื้นทั้ง ทั้ง ทั้งในเทแล้วบัดนี้สิมันติดกระเบื้องเลยเนาะ ปูกระเบื้อง
ครับผม
แล้วก็ทางข้างแม่ครูว่าคันมีงบแม่ครูก็สิเทซีแพ็กหมดล่ะ ให้ว่ามันย่างยากหลาย
อืม แม่นครับ
มีแต่ขี้ตม หม้องแดนนรกแดนอิหยังนี่ก็สิ
<chuckles> ครับแต่ขี้ตม
เอ้อ ก็ ก็รองบนำปู่
<coughs> ก็รองบรอโชคครับผม
<laughs> รองบ คันบ่มีโชคไผสิเฮ็ดได้เนาะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็อาศัยบุญบารมีนำปู่นั่นล่ะ ห้อยแขนนำกันไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่แม่ครูได้สื่อกับปู่ได้เป็นบางครั้งบางคราวก็แล้วแต่เพิ่นสิประทานเรา เพิ่นประทานเราก็ได้ เพิ่นบ่ประทานเราก็บ่ได้ สิบังคับก็บ่ได้ของหมู่นี้เนาะ มันขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เราสะสมสร้างไปนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมื้อนี้ก็บ่ทันถามปู่แม่นบ่แตงโม
ครับ
ยังค่ะ
ปู่
ค่ะ
คัน คันได้ว่าจั่งใด <laughs> ครับอืม
เออ บ่ทัน เพิ่นเลยบ่บอก เพิ่นเลยบ่ทันว่าหยัง ค่ะ ก็เลยบ่ทันว่าจั่งใด ก็ ก็มีแต่อั่นซุม
ทะเบียนเอาทะเบียนรถเบนซ์ล่ะไว้ครับเมื่อคืนเปิดท้ายอีกเนาะ
อืม เออแม่น
ครับผม
เมื่อคืนนี่แปลกบ่ แม่ครูก็งึดคือกัน
อา
กระเป๋าแม่ครูนี่ใบนี้
ครับผม
กุญแจรถเบนซ์อยู่ในนี้ แม่ครูก็อยู่ทางนอกเดะ บัดนี้ท้ายรถเบนซ์เปิดเองอีกแล้วแต่ว่าล็อกข้างหน้าแล้วแหม
เปิดเองขึ้นอีกแล้ว
มันเป็นไปได้อยู่บ่ มัน มันสิ มันสิเปิดเอง ปกติท้ายรถเบนซ์แม่ครูคันบ่ไปกดอีหลีมันบ่ขึ้น
งวดนั้นมันเปิดงวดหนึ่งแม่นบ่ครับ ไปออกงวดหลังก็สิบเก้า <laughs> เออ
ก็ได้แฮ่งเปิด เออ แฮ่งคือเปิดสูงเนาะแตงโม อันนี้เปิด เปิดบ่ขึ้นหมดเดะ
อืมเปิดตึบซื่อ
โอ
ๆ
้
แม่นเปิดขึ้นพอให้รู้จักว่าเปิดนะ
ครับผม
บัดทีนี้ อั่น พ่อสมคิดเลาเห็นเลาเลยโทรมาบอกว่า <laughs> อั่น บอกแม่ย่าปิดท้าย อั่น อั่น รถแหน่เด้อว่าซั้น
อืม
อ้าว รถอิหยัง รถเบนซ์มันขึ้นเองว่าซั้น ตอนพ่อขี่ไป ขี่เข้ามาลืมบอกว่าซั้นว่าบ่ปิดท้าย
โอ
เอ้า บ่ปิดจั่งใดล็อกหมดแล้ว
้
ให้ว่าแม่ครูขับตั้งแต่สองมื้อคืนหลังแล้วก็ล็อกไว้ อั่น บัดนี้ขาเหี้ยนไปเอากระดาษก็บ่ได้ เพราะว่ารถล็อกอยู่นั่นนะ
อืม
คันรถล็อกแล้วท้ายรถมัน มันเปิดบ่ได้ดอกฝากระโปรงหลัง
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็มีปู่นี่ล่ะเฮ็ดได้เลาว่า เลาก็สิคุยว่าเลาเฮ็ดได้คือเก่าหั้นล่ะ
<laughs>
เลาก็บ่หนีไปไสดอก เลาก็วนวนเวียนเวียน
ค่ะ
ครับผม
เฮ็ดให้เห็น เฮ็ดให้เห็นได้ รู้จักบ่ที่เลาเที่ยวเฮ็ด สิมีรถแดงอยู่ซื่อซื่อบีบแตรเองแต๊ดแต๊ดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไฟขึ้นวาบวาบวาบจั่งซี้แล้วก็หยุดจั่งซี้
ครับผม
ก็บ่มีหยัง แล้วก็กุญแจก็ ก็บ่แม่นว่าย้าน บ่แม่นว่าย้านปู่เดะ บ่แม่นว่าย้านว่าคือปู่สิย่างมา โอ้ย ย้านบ่แม่น เขาเจ้าก็แฮ่งอยากเห็นเพิ่นนอนอยู่นี่
ครับ แต่กี้แต่กี้ยังเปิดเพลงเองเปิด
เออบัดนี้เปิดฮอดเพลงอยู่ในรถ เดี๋ยวนี้มิด
<laughs> เมียดแล้ว
เดี๋ยวนี้มิดบ่เปิด อั่น แฟลชไดรฟ์แม่ครูก็เสียบไว้จั่งซั้นล่ะแต่ว่าก็
ครับ
ก็คันเราบ่ติดเครื่องมันก็บ่ติดรถ บัดทีนี้ อั่น แม่ครูก็ล็อกรถไว้มันก็เปิดเองแต่เก่าเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะคือ คือสัญลักษณ์ของปู่คือสิเฮ็ดให้รู้จักว่าพ่อบ่ได้หนีไปไส จั่งซี้นะ ยัง ยังอยู่อยู่ แต่ว่าเราก็ไปตีเอาตัวเลขเดะบาด อือ เห็นรถ อั่น กะปา เอ่อ ฝากระโปรงขึ้นเราก็ไปซื้อสิบเจ็ด สิบเก้าจั่งซี้แหม
<laughs> ครับผม
บัดนี้เราเสียเงินเราไปจ่มให้ปู่บาด <laughs>
<laughs>
เลาก็สิว่ากูบ่ได้บอกให้สูซื้อ กูเล่นรถซื่อซื่อเลาก็สิว่า
เลาเล่นรถเพราะเลาเนาะ <chuckles>
<laughs> แต่ว่าเราเห็นมัน มันคือปาฏิหาริย์เนาะ เราเห็นเราคือว่า
ค่ะ
ป๊าดแม่นแล้วเพิ่นให้แล้วจั่งซี้นะ
ค่ะ ก็ลอง
ครับ
อยู่ซื่อซื่อก็ไฟขึ้นวาบวาบมื้อนั้นแตงโม
เสี่ยง
ใครแต่เพิ่นจับกล้องทันเนาะ
ค่ะ
ไฟขึ้นแม่นบ่
อืม
อั่นไฟไฟตารถขึ้น
แม่น
อั่น อั่น รถเบนซ์น่ะ
แม่นค่ะ
ครับ
อืม มันขึ้นเอง
อ่าวันที่ ยี่สิบเก้า นี่มีตักบาตรหรือว่า ม มนต์พระมาเลย
ค่ะมีตักบาตรอยู่ค่ะ
อ๋อตักบาตร อ๋อ
มีตักบาตรก็สินิมนต์พระเราพระที่เราบวชใหม่นั่นล่ะสามองค์
ครับ อ๋ออาซั้น
แล้วมี
จั่งซั้นยิ้มสิช่วยเนาะครับ กับกับข้าวครับ
เออเออ
เนื้อหมูห้าโลครับผม
เออ เออ สาธุเนาะค่ะ
ครับผม
อั่นเราก็มาเฮ็ดให้พระคุณเจ้าแล้วก็ให้ทีมงานนำเนาะ
<clears throat> ครับผม
เทิงนางรำเทิงกลองยาว
ครับผม
ค่ะ ห่าเที่ยนางรำนางร้อง หั้นทำ หั้นแม่ครูมีโชคหมานแม่ครูก็สิใส่ซองให้อยู่ดอกนางรำก็ดาย
ครับ
มีแต่รำฟรี
ค่ะ <chuckles>
<laughs> อิโตนเพิ่นเนาะค่ะนางรำก็เทิงเฮ็ดบายศรี
<laughs> เออ ครับ <chuckles>
ค่ะ
ก็เจ้าภาพเพิ่นก็คือว่าล่ะค่ะ คันเพิ่น คันเพิ่นโชคหมานบ่ยากค่ะ เจ้าภาพเพิ่นก็สิบอกว่า เออ แม่ครูให้นางรำอันนั้นนี้เด้อ
ครับ
คือ คือแม่อิหยังน้อเลาเที่ยวนั่นประจำให้
คือพ่อบุญมากให้อยู่ประจำเนาะครับ
อือ เออ
เออ พ่อบุญมากเลา
พ่อบุญมากเลาบ่มีซื่อเลามีโอ้บ่ยาก
เออ ครับ <chuckles>
อั่น
ครับ
อั่น อิหยังก็พ่อ
คันเลามี เลามีโชคมีหยังเลาบ่ยาก
บุญมากป๋าหำ พวกแม่ประไพ
ครับ
ก็หลายผู้หลายคนค่ะ คุณอรณิชาจั่งซี้
ครับผม
ขอบคุณหลายหลายเด้อคุณอรณิชาค่ะ เพิ่น เพิ่นฝากนมมาห้ากล่อง
อ๋อครับผม
เนาะค่ะห้ากระป๋อง ห้ากระปุก
ครับ
ค่ะ หลายอย่างเทิงน้ำยาปรับผ้านุ่มซักชุดให้ปู่ค่ะ เพิ่นฝากมาตลอดค่ะของคุณอรณิชา
ครับ
เพิ่นก็แฮ่งอยากมาเนาะ
เออ ครับผม <chuckles>
ค่ะขอบคุณหลายหลายเด้อแม่เด้อ คิดฮอดคือเก่า สำหรับแนวทางของแม่ครูบัดนี้ จักสิว่าฝันจั่งใดเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ฝันเห็นผู้หญิงคือเก่าแหมยิ้ม
อ๋อ
ฝันเห็นผู้หญิง หญิงตั้งแต่ต่องวดพู้นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ฝันเห็นผู้หญิง รึเลขงวดนี้สิมาสี่หยังวะ <laughs> บ่แน่เด้อค่ะเด้อ
<laughs>
แก้ แก้เคล็ด
หว่างหนึ่งแม่ครูก็ฝันแม่นเดะ
สิแม่นสี่
ฝันเห็นแม่ยิงเนาะ สี่ก็มาอีหลีเนาะ เรียงกัน
ค่ะ
แม่ครูซื้อสี่สามค่ะ
โอ้ เออ
สี่สาม สี่สี่ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์
ครับ
สี่เจ็ดก็เอาแหม
อืมบ่สี่หก <laughs>
บ่เอาแต่สี่หก <laughs> นี่ล่ะจักแม่นอิหยังมาบังกะด้อ
ขนาดแม่ครูมักสี่แม่นบ่บัดนี้ปู่ก็เฮ็ดจานหกเด้บัดนี้ก็ได้ เออ จานคือหกว่าซั่นว่า
เออ ป๊าด ปู่บอกคักอยู่เดะ บอกว่าสี่มาดามอะนะ
เออ ครับ
เลาสิเฮ็ดจั่งใดให้ ให้ซุมนี้รู้จักว่าสี่อย่าไปเขียนสอเสือเด้อ ให้เขียนเลขสี่น่ะออกหน้า
<chuckles>
สี่ออกหน้าเลาว่าจั่งซี้เนาะ
อือฮึ
เราผัดบ่เอะใจสี่หยัง เราก็ว่าจั่งใดบ่แม่นสี่ศูนย์ก็สี่หนึ่งเนาะ เราก็กันไว้ สี่สอง
ค่ะ
สี่สาม
<chuckles> ครับผม
สี่สี่ ที่แม่ครูบ่ซื้อ บ่ซื้อแต่สี่ห้ากับสี่หก
<chuckles>
<laughs> เป็นตาเงิดบ่ นี่ล่ะ เอฟ ซี ก็บ่ต้องเสียใจนะคะ แม่ครูพาเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ มหาเจดีย์คันเป็นไปได้แม่ครูก็
<clears throat>
คิดว่าอยากฉลองปีหกเก้า
ครับ
ค่ะ ปี พ.ศ. หกเก้านี่ล่ะ ก็จักหน่อยก็ออกพรรษาเนาะ ออกพรรษาปีใหม่ก็เหลือหลายเดือนอยู่ดอก คัน คันปู่ให้โชคให้หมานก็เร็วเร็วนี้ล่ะก็สิเสร็จเนาะค่ะ
ครับผม
สิได้ใส่ช่อฟ้าช่ออิหยังเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เจ็ดชั้นพู้น ค่ะ หลายอย่าง แล้วก็องค์ประกอบเทิงเทิงเฮ็ดกำแพงแก้วเนาะ กำแพงแก้ว
ครับ
กำแพงหยัง เฮ็ดสี่จุดสี่มุม หลายอย่าง ให้ว่ามัน เราบ่ได้จ่ายแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่ตัว ตัวที่สร้างขึ้นมาเดะ
แม่นครับ
แล้วบัดนี้มันก็สิมีงบอีกต่างหากที่แม่ครูเหมากันกับเพิ่น
ครับ
แล้วงบ งบตัวนี้อีกจั่งซี้นะ สี่ สี่ซาห้าแสนจั่งซี้
<clears throat> ครับผม
ค่ะ ออก อ้อมทางข้าง แล้วก็สิมีหม้องเทข้างนอก
ของของตกแต่งครับผม
ค่ะ ตกแต่งหลายค่ะ
ครับผม
แต่ว่าน้อย แต่ว่ากะทัดรัด แต่ว่าก็ดูดีดูงามนะคะ
โอ้บ่ บ่น้อยครับบ่น้อย
รูปคล่องแม่นบ่ <laughs> บ่น้อยจักเม็ดติ
<laughs> ครับ บ่น้อย
มันก็บ่ส่ำน้อยล่ะเนาะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
เจดีย์
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็สิมีของดีไปไว้หั้นล่ะปู่ แล้วก็มีประตูปิดนี่ล่ะ ประตูกระจกค่ะตู้อันนั้น
ครับผม
โอ้ ดีอยู่ เฮ็ดดีอยู่ อย่างสวยงาม มื้อฉลองก็สิหามื้อสันวันดีเนาะค่ะ คันงบเรา เราถึง เพราะว่ามันสิได้จัดจัก แม่ครูว่าสิจัดจักสามมื้อสามคืนจั่งซี้นะ
ครับผม
ค่ะ จัดสามมื้อสามคืน ขอให้มีงบ ขอให้ปู่ประทานโชคลาภให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็ได้แต่คำว่าอธิษฐานเอา มื้อนี้เอาเพียงแค่นี้เด้อค่ะ เด
ครั้บ
อค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ซุผู้ซุคน สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะ กิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าซุผู้ซุคน สาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ วันที่